เดี๋ยววันนี้เราคุยเรื่องปล่อยวางสักหน่อยก็ได้โยมจะกลับแล้ว เมื่อวานโยมไม่ได้ฟังเรื่องปล่อยวาง เพราะว่าจะพ้นทุกข์ได้ก็คือ ปล่อยวางไม่ยึดถือสิ่งใดในโลกนี้ ไม่ยึดถือสิ่งใดในโลกนี้เรียกว่านี่คือปล่อยวางแล้วก็จะ เข้าถึงธรรม ปล่อยปล่อยวาง ถ้าวางได้หมดก็คือไม่ทุกข์เลย ถ้าวางได้น้อยก็ยังทุกข์มาก <laughs> มันอยู่ที่การวาง ทีนี้การวางเนี่ย อันนี้พูดเป็นหลักการก่อนเนาะ จะวาง คือมันต้องยึดก่อนแล้วจึงวางแต่ถ้าไม่ยึดแล้วไม่ต้องวางเพราะมันไม่ยึดอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องวางอีก เช่นศาลาเนี่ยศาลาเนี่ย ไม่มีใครยึดอยู่แล้วตอนนี้ก็เลยไม่ต้องวาง เสียงที่ดังอยู่เนี่ยจักรจันดังเนี่ยไม่ได้ยึดอยู่แล้วก็ไม่ต้องวาง เสียงไก่ขันเนี่ย ไม่ยึดอยู่แล้วก็ไม่ต้องวาง เพราะมันไม่ยึดอยู่แล้ว <laughs> อ่า ทีนี้เพราะนั้นการวางเนี่ยก็คือวางเฉพาะสิ่งที่ยังยึดถืออยู่ แต่การที่จะวางสิ่งที่ยึดถือดูเราจะต้องรู้ รู้จักมันก่อนต้องเห็นมันก่อน เห็นมันก่อนถึงจะวางได้ถ้าไม่เห็น มันก็วางไม่ถูกตัวอ่า ถ้าไม่เห็นก็วางไม่ถูกตัว <laughs> จะวางตัวไหนอ่ะใช่ไหมเพราะนั้นต้องต้องมี ตัวนั้นอ่ะเป็นตัวที่ชัดเจนแล้วก็วาง อย่างเช่นเรามี เรามีทุกข์กับอะไรล่ะมีทุกข์กับ เอาสิ่งที่อยู่นอกตัวก่อนก็ได้เนาะ เช่นสมมติว่าเรามีทุกข์กับรถยนต์ <laughs> เรามีรถแล้วเราทุกข์มากเลย <laughs> มียศมีมีรถแล้วทุกข์มากเออมันก็แปลกดีเนาะมีมีรถแต่มันก็ทุกข์กับรถ ทีนี้ทำยังไงไม่ให้ทุกข์กับรถ ก็ต้อง ต้องวางรถอันนี้พูดถึงสิ่งที่อยู่นอกตัวก่อนเนาะ ต้องวางรถแต่ปัญหาคือแล้วจะวางยังไงใช่ไหมเออ มีรถอยู่จะวางยังไงจะไปโยนทิ้งเหรอมันก็ไม่ใช่ อ่าแล้วจะทำไงอ่ะ เอาลองลองคิดกันเล่นๆดีว่าถ้าไม่ให้ทุกข์กับรถแล้ววางรถเนี่ยวางยังไงอ่ะ ใครพอพอแชร์ประสบการณ์มั้ง ต้องมีอยู่แล้วนะคนที่เคยทุกข์กับรถเนาะตอนซื้อใหม่ๆมัน มันทุกข์อ่ะ <laughs> ทุกข์กลัวรถจะอันตรายจะลอยขูดขีดอะไรเนี่ย จริงๆอ่ะมันต้องวาง มันต้องวางที่ใจ รถมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกนอกตัวเราเนาะนอกกายนอกใจ แต่เวลามันทุกข์เนี่ยมันทุกข์ที่ใจ เพราะฉะนั้นเวลาวางมันต้องวางด้วยใจวางยังไงก็คือว่า รถก็ให้มันมีอยู่ของมันอย่างนั้น แล้วก็ใช้ประโยชน์ไปอย่างนั้นแหละ แต่ใจอ่ะ จะต้องไม่ยึดถือรถ พูดง่ายๆก็คือว่า รถยังมีอยู่เหมือนเดิมใช้ประโยชน์ได้เหมือนเดิม แต่ใจเนี่ย ไม่ยึดถือ ไม่เอามัน <laughs> พูดยากกันนะ ใจไม่ยึดถือ ใจไม่เอามัน แต่เอามาใช้ประโยชน์เหมือนเดิมแต่ใจไม่ยึด เพราะใจเนี่ยต้องฉลาดเพราะใจรู้ว่าถ้าไปยึดถือใจก็เป็นทุกข์เองใช่ไหม ใจก็มีปัญญาแล้วก็คือไม่เอา ไม่เอาคือไม่ยึดอ่ะ ทำยากเนาะถ้าไม่ฝึก มันต้องฝึกต้องฝึก <laughs> ต้องฝึก ต้องฝึก ฝึก ฝึก คือทุกอย่างมันมีหมดอ่ะมีครบเหมือนเดิมแต่ว่าเพียงแต่ว่าใจเนี่ย เห็นโทษของการยึดถือว่าถ้ายึดแล้วเป็นทุกข์มันเห็นโทษนะต้องเห็นโทษก่อนเนาะ ถ้าไม่เห็นโทษเนี่ยมันมันวางไม่ได้หรอกมันต้องเห็นโทษ ทีนี้โยมเอาประสบการณ์ของตัวเองมั่งก็ได้บางครั้งเนี่ย ทำไมที่วางได้ก็ส่วนใหญ่ก็คือเห็นโทษ เนี่ยเอาตัวอย่างของตัวเองเนี่ยบางเรื่องอ่ะที่วางได้มันมีอยู่นะเราว่านะชีวิตคน อย่างโยมเนี่ยเอา เคยผ่านความรักมาแล้วกี่คน หลายคน <laughs> เออ แล้วทำไมเลิกได้อ่ะ ก็เป็นทุกข์ก่อนใช่ไหม
ครับทุกข์
เออเป็นทุกข์
ทุกข์มากด้วยทุกข์แบบแสนสาหัสเลย
เออ
เกือบจะตายเลย
พอทนทุกข์ไม่ไหวไม่เอาแล้วเห็นไหม พอทนทุกข์ไม่ไหวก็คือ
ผมใช้วิธีหาคนอื่น
อย่างนี้ก็ไม่ไม่พ้นเด็ดขาดก็เรียกว่าพ้นจากอีกคนหนึ่ง
ก็ไปรักคนใหม่
เออมาติดอีกคนหนึ่งแล้วพอติดอีกคนก็ทุกข์กับอีกคนหนึ่ง แต่ถ้าไม่ทุกข์เลยคือไม่มีใครสักคนหนึ่ง ประสบการณ์ คือพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามีสิ่งใดก็จะทุกข์กับสิ่งนั้น มีสิ่งใดก็จะทุกข์กับสิ่งนั้น เพราะนั้นจริงๆว่าไปแล้วเนี่ยเราไปหาเองเนาะ ไปหาทุกข์ใส่ตัว
ใช่ ด้วย
หาทุกข์ใส่ตัว ทีนี้ หลวงพ่อก็พูดสเปซสปะไปเรื่อยแล้ว มีสิ่งใดก็ทุกข์กับสิ่งนั้นมีบริวารก็ทุกข์กับบริวารมี คู่ครองก็ทุกข์กับคู่ครองเห็นไหม ทีนี้ไอ้ปัญหาที่จะต้องปล่อยวางให้ได้เด็ดขาดก็คือนี่ตัวเราเนี่ยมีตัวเรามันก็เลยทุกข์ เพราะมีตัวเรานี่แหละมันจึงทุกข์ ตรงนี้สำคัญว่า ทุกข์ทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะมีเรา ถ้าไม่มีเราลงจินตนาการก็ได้ถ้าไม่มีเราอะ ไม่มีเราเราไม่เกิดมาสมมติ จะมีทุกข์ไหม ไม่มี เพราะนั้นเนี่ยถอนรากถอนโคนก็ต้องใช้วิธีคือ ต้อง รู้ตัวเรา เห็นตัวเราแล้ววางตัวเรา เนี่ยถึงหลวงพ่อบอกว่าการที่จะวางอะไรมันต้องเห็นตัวนั้นก่อน เห็นถ้าเห็นว่ามันยังมีตัวเราอยู่ ก็ต้องวาง แต่ถ้าเห็นว่าไม่มีเราไม่ต้องวางเพราะมันไม่มี เพราะนั้นเห็นตัวเรารู้ตัวเรารู้ตัวรู้ตัว แล้วก็วาง วางยังไงล่ะ วางด้วยการเห็นถูกต้อง วางด้วยการเห็นถูกว่า มันคือสังขาร เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้บทสวดมนต์ธรรมนิยามก็พูดถึงเรื่องนี้แหละ วิธีวางตัวเราคือต้องเห็นตัวเราก่อน เมื่อเห็นแล้ว ให้ด้วย ให้มีปัญญาเข้าใจว่า มันคือสังขาร สังขารไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเห็นไหมมันจะเข้าพระสูตรแล้ว ให้เห็นตัวเราว่าเป็นสังขาร พอเห็นตัวเราเป็นสังขารปั๊บ ด้วยปัญญาที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันไม่ใช่เรา ทำเป็นไหมทำเป็นไหมตอนนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวว่าทำได้ไหมตอนนี้เลย
ยังไม่ได้ครับ
เหรอ ตอนนี้เดี๋ยวนี้
ยังไม่
ทีนี้ เราเราเราจะถามโยมน้ำฝนไม่ถามดีกว่าเดี๋ยวโยมน้ำฝน <laughs> ตอบยาก อ่า ตอนนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ เห็นได้ไหมว่าอันนี้มันเป็นสังขารมันเป็นขันธ์ห้า เมื่อเห็นแล้ว ควรหรือจะยึดว่าอันนี้เป็นเราเป็นของเราควรหรือไม่ควร ไม่ควรพระเจ้าค่ะ ไม่ควรพระเจ้าค่ะ ไม่ควรตามเห็นว่าสิ่งนี้เป็นเราเป็นของเรา ไม่ควร แล้วตกลงนี้ตอนนี้ยังควรอยู่หรือเปล่า
ไม่ค่อย
เออต้องไม่ควรดิ เนี่ยพอไม่ควรปั๊บจบแล้วในขณะปัจจุบัน เอาเป็นปัจจุบันก่อน เมื่อ พระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าหรอกปัญจวัคคีย์บอกไม่ควรไม่ควรเห็นว่าเป็นเราเป็นของเรา พระเจ้าข้า แค่นี้แหละ บรรลุธรรมเป็นอรหันต์ได้ ปัจจุบันขณะนี้ สังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์ควรหรือ จะตามเห็นว่าอันเนี้ยเป็นเราเป็นของเราคำตอบโอ้โห ไม่ควรพระเจ้าค่ะ มันชัดเจนในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นสังขาร ไม่ควร เห็นว่าอันนี้เป็นเราเป็นของเราอีก อยู่กับปัจจุบันเอาไว้ไม่ควรยึดนี่ไม่ควรมันเห็นอยู่นี่รู้อยู่นี่ตอนนี้เห็นอยู่รู้อยู่ เห็นด้วยตาในเห็นด้วยสติปัญญา เนี่ยถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าจะเชื่อใคร เนาะ พระพุทธเจ้าบอกตรงๆอยู่แล้วพลิกของที่คว่ำไม่หายขึ้นแล้ว ของมันคว่ำอยู่คือเพราะไม่รู้พระพุทธเจ้าเปิดเผยแล้วว่ามันเป็นสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ปัญจวัคคีย์ก็ตอบเองไม่ควรยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา ก็เดินตามแค่นี้ สัมผัสได้ไหมว่าตอนนี้มันเออว่ะ ไม่ทุกข์จริงอ่ะ ให้สัมผัสด้วยรับรู้ด้วยนะว่าตอนนี้มันเออพอเข้าใจแบบนี้ มันไม่ทุกข์จริงๆ หรือยังมีทุกข์อยู่
ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีเออ
ถ้าไม่ฝึกก็ไม่ไม่ ไม่รู้นะคะ
คือตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยกำลังทั้งฝึกทั้งรู้ทั้งเห็นเลยขณะปัจจุบันเนาะ เพราะว่าหลวงพ่อบอกวิธีตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนคือบอก บอกนี่ต้องฝึกในตัวแล้วคือเห็นอยู่ มีสติรู้อยู่เห็นอยู่ว่าอันนี้คือสังขารที่นั่งอยู่คือสังขารนี่ตอนนี้ฝึกแล้วเนาะ ฝึกอยู่รู้อยู่แล้วก็เกิดเป็นมรรคเป็นผลก็แล้วก็คือว่า เออว่ะ มันไม่เป็นตัวเราจริงๆแล้วก็สัมผัสได้เดี๋ยวนี้คือให้ผลได้เดี๋ยวนี้ก็คือว่า ไหนมันทุกข์ตรงไหน หรือใครยังมีทุกข์ลองบอกสิ ลองบอกเลยเป็นปัจจุบันตอนนี้นะสมมติว่าถ้าถ้าบอกว่ายังมีทุกข์อยู่ ลองบอกเลย ให้บอกจากใจเลยเนาะไม่ไม่ไม่ต้องเอาตามหลวงพ่อว่าตอนนี้ยังมีทุกข์อยู่ยังมีทุกข์อยู่
มีแต่คิดคิดแล้วก็วางแล้วก็ไม่ทุกข์ค่ะ คิด คิดยอมรับว่าคิดคิดคิดแต่ว่าก็ไป ก็เหมือนเป็นธรรมดาค่ะเป็นธรรมดาคือเหมือนที่หลวงพ่อว่า จะห้ามไม่ได้ความคิด
ไม่ห้ามไม่ได้
แต่ไม่ทุกข์นะคะนี่คือวาง
และใช่และหลวงพ่อก็ชี้ต่อความคิดคืออะไรสังขารใช่ไหม เห็นไหม ความคิดก็ยังเป็นสังขารเลยเห็นอยู่รู้อยู่ อ่าความคิดก็เป็นสังขาร ก็ไม่ใช่เราอยู่ดี ก็มีแต่สังขารเท่านั้นเราไม่มีมีแต่สังขารเพราะเมื่อกี้ จุดจบไปแล้วว่า ไม่ควรตามเห็นว่าทุกอย่างเป็นเรา เพราะมันเป็นสังขาร พูดถึงไอ้ตัวที่นั่งอยู่ ก็เป็นสังขาร ไอ้ตัวที่คิด คิดก็เป็นสังขาร ไอ้ตัวที่ปวดที่เมื่อยอยู่ ก็เป็นสังขาร ไม่เป็นเราหมดเลย ไอ้ตรงที่บอกว่ามีความสุขมาก มีความสุขมาก ก็ยังเป็นสังขารเลย ก็ไม่ใช่เรา ไอ้รู้สึกเฉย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  ก็เป็นสังขาร โอ้แจ่มแจ้งพระเจ้าข้าเลย เอ้าใครยังมีทุกข์อีก ไม่มีผู้ทุกข์ ไม่มีผู้ทุกข์ เออ เพราะทุกอย่างไม่เป็นเรา ไม่มีผู้นั่ง ไม่มีผู้ปวด ไม่มีผู้คิด ไม่มีผู้ทุกข์ ไม่มีผู้สุข ไม่มี ไม่มี มีแต่สังขาร ซึ่งเป็นทุกข์บ้าง เป็นสุขบ้าง เป็นยืนบ้าง เป็นนั่งบ้าง เป็นปวดบ้าง เป็นสบายบ้าง สังขารล้วนๆเลย ตรงนี้แหละ จึงบอกว่าไม่มีผู้ ไม่มีผู้ต้องเป็นอะไร ให้เป็นปัจจุบันเข้าไว้นะ ถ้ามันคิดไปก็เห็นอีก เห็นนะ ก็เป็นสังขารอีก พอหยุดคิดก็เห็นว่าสังขารดับ เดี๋ยวคิดใหม่ก็เป็นสังขารเกิด พอหยุดคิดสังขารดับ เดี๋ยวว่าไงวะ จริงๆเนี่ยคือสัจธรรมความจริงคือมันเป็นเช่นนี้ มันไม่มีใครทุกข์หลวงพ่อคำเขียนพูดเลยว่าเปลี่ยนทุกข์เป็นไม่ทุกข์ ทำไมเปลี่ยนได้ก็มีปัญญา ทุกข์ก็ทุกข์ดิมันทุกข์ของขันธ์ของร่างกายเป็นทุกข์ของสังขารนะ มันไม่ใช่เราทุกข์อ่ะนี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว มันหลง ก็ไม่ใช่เราหลง ก็สังขารอยู่ดีอ่ะ มันรู้ รู้ก็เป็นสังขารอีกอยู่ดีไอ้รู้ที่ที่เรารู้อะนะที่เป็นเราเป็นผู้รู้เนี่ยที่ว่าเรารู้เรารู้อันนี้ก็เป็นสังขาร ล้วนๆเลยไม่มีตัวตนไม่มีอัตตาเลย เนี่ยบำเพ็ญเพียรปฏิบัติคือ ขยันขยันปฏิบัติก็คือขยันแบบนี้ ขยันรู้ขยันเข้าใจ ตกลง มีทุกข์ไหม แต่ว่ามีก็ได้มีแต่ไม่ใช่เรา นะมีเจ็บมีปวด มี แต่ไม่ยึดไม่เอาไม่เอามาเป็นว่าเป็นเรา ว่าเป็นของเราเนี่ยมันก็มีของมัน ใช้หลักนี้เลยนะไปอยู่ที่หนแห่งไหนก็ตาม ใช้หลักปัญญาคือทำงานก็ทำไป มันลืมตัวก็ไม่เป็นไรแต่พอรู้สึกตัวขึ้นมาเข้าใจถูกเลยว่าเฮ้ย มันไม่เป็นเราไม่มีอันไหนเป็นเราเลย โยมฝนเอ้ยออกจากทุกข์แล้วเหอะ <laughs> อย่าไปเนาะอย่าไปจมปลักอยู่เนาะขาดทุน อาจารย์พุทธทาสบอกว่าเราเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์โว้ย <laughs> เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์โว้ย อ่าโยมดูที่ครูบาอาจารย์ ขาดทุนนะถ้าเกิดมาเป็นทุกข์นี่ขาดทุน ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์โว้ย เพราะนั้นเกิดมาก็เพื่อไม่เป็นอะไรไม่ต้องเกิดมาแล้วไม่ต้องเป็นอะไร ตอนแรกๆเกิดมาเพื่อเป็นนู่นเป็นนี่เนาะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีปัญญาไง ตอนนี้มีปัญญาแล้วก็ไม่ต้องเป็นอะไร ไม่ต้องเป็นทุกข์ไม่ต้องเป็นสุขไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นอะไรทั้งนั้นเนี่ยแต่ที่มันจะเป็นก็เป็นไปเลย มันเป็นทุกข์ก็มันเป็นทุกข์มึงเป็นทุกข์ไปเลยไม่ใช่กู <laughs> มึงเป็นสุขก็สุขไปเลยไม่ใช่กู มึงเป็นอะไรก็เป็นไปแต่แต่ไม่ใช่กู เพราะกูไม่มี เดี๋ยวหลวงพ่อจะบอก เอาเอากลอนของอาจารย์พุทธทาสมาพูดให้พวกเราฟังเนาะ อันความจริงตัวกู มิได้มี แต่พอเผลอมันเป็นผีโผล่มาได้ พอหายเผลอ ตัวกูก็หายไป ดับตัวกูเสียได้เป็นเรื่องดี นี่ จริงๆตามสูตรพระพุทธเจ้าแหละแต่ท่านพูดแบบคนไทยเนาะภาษาไทยว่า ความจริงอ่ะ กูไม่มี แต่พอเผลอ ก็ลืมตัวไงพอเผลอพอลืมตัวพอขาดสติปัญญาปั๊บ มันก็เป็นตัวกู แต่พอหายเผลอเนี่ยเขาเรียกว่ารู้สึกตัว ตัวกูก็หายไป หมดตัวกูเสียได้ดับตัวกูเสียได้เป็นเรื่องดี โอ้สุดยอด <laughs> แล้วก็มีอีกนิดนึงเดี๋ยวไม่รู้ท่องได้ว่า อันความจริง ตัวสู ของกูพูดถึงอันความจริงของกูก็มิได้มีแต่พอเผลอมันเป็นผีผมจำไม่ได้แล้วโยมไป search หาใน Google ก่อนแล้วกันกลอนนี้ ดับตัวกูแล้วก็พิมพ์กันว่าอาจารย์พุทธทาสมันจะมี แล้วก็จะรู้สึกจะ จะจะมีนักร้องวง อะไรไม่รู้ก็มาร้องเป็นเพลงเหมือนกันนะ ร้องเป็นเพลงก็น่าฟังอยู่อย่างน้อยก็เตือนสติได้นะใส่รถเอาไว้แล้วก็ฟัง <laughs> ฟังซ้ำฟังซ้ำ ประมาณนี้ รวมแล้วก็คือว่า จะปล่อยวางอะไรไม่ยึดถือสิ่งใด ต้องพบต้องเห็นสิ่งนั้นก่อน นะ เมื่อพบแล้วเห็นแล้วก็ ปล่อยวางด้วยปัญญาคือ เข้าใจถูกว่ามันไม่เป็นเรา เพียงเข้าใจถูกแค่นี้ว่ามันไม่เป็นเรามันไม่ใช่เรา มันก็ ก็ ปล่อยวางได้ ไม่ได้ปล่อยวางด้วยใช้กำลังนะแต่ปล่อยวางด้วยใช้สติปัญญา คนหลายคนเวลาจะปล่อยวางอะไรก็ใช้กำลังใช้ใช้อัตตาตัวตนไปปล่อยวาง กูปล่อยวางแล้วกูวางแล้วกูไม่เอาแล้วมันก็ยังมีตัวกูอยู่ เพราะนั้นปล่อยวางให้สิ้นซากก็คือปล่อยวางตัวกูต้องเห็นตัวกูก่อนว่าเอ้ยมันมีตัวกูนี่ว่ะมีกูมีกู พอมีกูเมื่อไหร่ก็ วางด้วยปัญญาคือเห็นว่าจริงๆมันคือสังขารมันไม่ใช่กูหรอกมันเป็นสังขารเป็นความคิดเป็นความรู้สึก นี่เป็นธรรมะแนวถอนรากถอนโคนไม่กัก ไม่กักก็หมายความว่า ชนิดที่ถอนรากถอนโคน เพราะว่าธรรมะมันก็มีหลายระดับเนาะบางทีระดับแค่ จริยธรรมแค่ศีลธรรมอันนั้นก็เป็นธรรมะ แต่มันก็แค่ อยู่ดีกินดีในโลกนี้ไม่เบียดเบียนกันมันก็สบายใจ แต่มันไม่สามารถที่จะถอนรากถอนโคนให้สิ้นภพสิ้นชาติได้ ธรรมะชั้นศีลธรรม แต่ที่คุยนี้มันเป็นธรรมะ โลกุตตรธรรม <laughs> โลกุตตรธรรมคือชั้นเหนือโลกพ้นโลก ก็ ดังนั้นก็จงเลือกเอาเองว่า เกิดมาชาตินี้จะอยู่ในระดับไหน ถ้าระดับศีลธรรมมันก็ได้ขึ้นชื่อว่าขึ้นชื่อว่าเป็นคนดี แต่ก็ยังเวียนเกิดเวียนตายไม่จบไม่สิ้น แต่ถ้าเข้าใจโลกุตตรธรรมคือ เหนือโลก ก็หมายความว่าถ้ามีปัญญาถึงที่สุดจริงไม่ยึดถือจริงโลกุตตรธรรมก็คือ ขึ้นฝั่งพระนิพพาน พูดซะ แต่ไม่มีใครไปถึงพระนิพพานนะเพราะว่ามันไม่มีเรามาตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มีใครไปถึงนิพพานแต่ว่าเป็นสภาพธรรมะที่ ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นทุกข์ไง ไม่เป็นสุขไง ไม่เป็นไม่เป็นอะไรสักอย่างที่เรารู้จักกันทั้งหมด เป็นสุขก็ไม่เป็น มันข้ามสุขไง เป็นทุกข์ก็ไม่เป็นเพราะมันข้ามทุกข์ได้ เป็นนิ่งๆเฉยๆก็ไม่เป็นเพราะมันข้ามได้ เป็นคนเป็นสัตว์เป็นผีเป็นเทวดาก็ไม่เป็นเพราะมันข้ามได้คือมันข้ามไปหมดเลย ข้ามคือ นึกภาพดูข้ามคือผ่านไปเลยผ่านตรงนี้ไป ก็เลยไม่ต้องเป็นอะไรนั่นแหละเป็นอมตะเข้าแล้วก็เข้าถึงความเป็นอมตะ คือไม่ต้องมาเป็นทุกข์อีกเลย ร่างกายก็ไม่มีจิตใจไม่มีความคิดไม่มีอะไรก็ไม่มีไม่มีไม่มีในนั้นเลย ทีนี้เมื่อวานใครถามว่าเอ้ถ้าถึงตรงนั้นแล้วจะอยู่กันยังไงวะ <laughs> ก็ไม่มีใครไปอยู่เป็นยังไงเพราะว่ามันไม่มีใคร ตรงนั้นไม่ต้องไปคิดแล้วอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆเพราะว่าถ้าคิดไปเราจินตนาการไม่ได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือเนี่ยรู้ตัวเองแล้วก็ ปล่อยวางไม่ยึดถือเดี๋ยวมันก็ เข้าถึงตรงนั้นเอง แล้วก็ บอกใครไม่ได้แล้ว เพราะว่าตรงนั้นบอกใครได้อะ ร่างกายมันก็แตกไปแล้วใช่ไหม ร่างกายดับไปแล้วจึงเหลือแต่ธรรมธาตุ เหลือแต่เป็นธาตุนั่นแหละธาตุนิพพานเป็นเป็นธาตุก็เลยบอกใครไม่ได้เลย <laughs> นี่ถ้าแต่ก็มันก็บอกใครไม่ได้จริงนะเพราะว่ามันจะบอกได้ไงในเมื่อขันธ์ห้าแตกไปแล้วอะใช่ไหมดินน้ำลมไฟแตกกระจุยกระจายหมดแล้วปากเปิดก็ไม่มีแล้ว มันแตกหมดแล้วมันเน่าเปื่อยผุพังหมดแล้ว บอกไม่ได้ก็เลยก็ รู้รู้ รู้ผู้เดียว แต่รู้ผู้เดียวก็ไม่ได้อีกเพราะว่ามันไม่เป็นผู้ไปแล้วมันไม่มีอะไร สุดยอดของธรรมที่มัน โอ้ อันนี้พูดก็ อย่างน้อยก็ เพื่อให้เห็นเป็นแผนที่เนาะ อย่างน้อยบางทีเราปฏิบัติธรรมเราไม่รู้ว่าที่สุดของทุกข์เนี่ยปฏิบัติไปถึงตรงไหนแล้วถึงมันจะจบอ่ะ เมื่อก่อนก็เคยถามเหมือนกันปฏิบัตินานเท่าไหร่ถึงไหนถึงจะจบ ก็ ที่ผ่านมาหมายถึงสมัยโน้นก็ไม่มีใครบอกได้ แต่พอมาตอนหลังครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าจบได้เมื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์จบได้เมื่อไม่มีเราแค่นี้ เห็นไหมมันจะเห็นภาพชัดเจนเลยคือเห็นได้ว่าไม่มีเรา ก็คือเข้าใจถูกอ่ะเข้าใจถูกว่าทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีเราเนี่ยคือจุดจบแล้ว ตราบใดยังมีเราเนาะเป็นทุกข์เนาะไม่มีเรานี่ดับตัวกูเสียได้โอ้เป็นเรื่องดี เพราะนั้นปัจจุบันเดี๋ยวนี้ตอนนี้เข้าใจถูกเลยว่า ไม่เป็นเรา หลวงพ่อวนแหละตรงนี้เพื่อตอกย้ำ ตอกย้ำตอกย้ำเปลี่ยนถูกต้อง เอ้าโยมถามมั่งดิ หรือไม่สงสัยแล้ว ถ้าไม่สงสัยเดี๋ยวให้ให้ ให้ไป ไปปฏิบัติเราเอง เพื่อที่จะให้เห็นแจ้งว่าที่ปฏิบัติที่เดินก็ดีที่นั่งก็ดี มันเป็นสังขาร นะโยมโยนิโสเอาไว้ในใจอะระหว่างที่เดินที่นั่งที่ปฏิบัติเนี่ยยกมือก็ดีอะไรก็ดีให้เห็นว่า ทั้งหมดเนี่ยที่มันปรากฏขึ้น มันเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นแล้วก็มันเป็นสังขารมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา